โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมคุณกอเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมจะมาแจกบิวการตีฟักทองด้วยการโซโล่นะครับ แล้วก็เล่นยังไงแล้วก็ยังไงนะครับแต่บิงจริง ๆ มันมีอีกบิวหนึ่งที่เล่นง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนแบบรายละเอียดเลย แต่ของจริง ๆ มันก็ต้องมีนะฮะสำคัญมาก ก็มาดู Inventory กันนะ ของที่มีก็จะมีปืนกับธนูเนาะ อันนี้หาหาซื้อกันได้ไม่ก็หา trade เนาะ เออ status ที่ผมแนะนำถ้าอยากจะเล่นสายปืนอย่างเดียว ปืนแบบอาวุธอย่างเดียวไม่ได้เล่นไซบอร์กแบบผมก็เอา status ตามนี้ได้เลยฮะ นี่นะ อันนี้อันนี้คนละแบบก็จะคือ status ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนี่ status ตามนี้ฮะสำหรับคนที่อยากเล่นแบบผมเนาะแต่โอกาสก็คือมีโอกาสตายสูง แต่ถ้าอยากเล่นแบบปืนอย่างเดียวอัพ Inventory หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า พอเนาะที่เหลือก็ตามใจคุณแล้วฮะอัพแค่ปืนเนาะหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลย อันนี้เป็นบิวไซบอร์กนะครับ ก็มีโอกาสตายสูงอะถ้าพลาด จะถามว่าแรงไหมแรงครับ เบอร์แป๊บเดียวเนาะประมาณสามนาทีได้ เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่นาที เดี๋ยวเราจะจับเวลาไปด้วยเนาะตอนตีบอสฟักทอง บอสตัวแรกเราจะไม่นับเนาะเพราะว่าเป็นบอสที่ ตีแบบชิวๆแล้ว แต่ก็มีโอกาสตายนะ บอสมันเคาน์เตอร์เก่งครับเคาน์เตอร์พวกแบบ skill พุ่งมา warp ตีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เสกให้พร้อมอะ แนะนำถ้าอยากเร็วก็ไปเล่นทรายแต่ทรายก็อันตรายเหมือนกันนะ โอเคแล้วก็รอบอสเกิด ช่วงนี้เสกบอสแนะนำให้มายืนตรงนี้เนาะ เคล็ดลับด้วยนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าตียังไงไม่ให้ cutscene ขึ้นเนาะ วิธีทำให้ cutscene บอสฟักทองตอนที่บอสตัวแรกตายนะฮะไม่ขึ้นก็ ให้เรามาอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยสู้กันตรงเนี้ยครับ เนี่ยตรงเนี้ย ลืมเปิดฮาคิฮะ ก็ combo ไปฮะ ลืมเปิดฮาคิ อาจจะโอ้โอ้ หนีออก dash ออกมาครับ จริงอันนี้ combo พลาดนะ ถ้า combo ดีนี่ แล้วก็ยิงไปแล้ว combo ดีบอสเลือดลดเร็วกว่านี้หรือ combo พลาดแล้วโดนบอสขัด นี่ครับแล้วก็ยิงอย่างนี้ไปเลยบอสก็ตายแล้ว แล้วก็กด cutscene นะ ใส่มัน ultimate แล้วก็กดแล้วก็ยิงไปฮะตั้มตายแล้ว ก็ถ้าเราใกล้ตายแล้วไซบอร์กข้อดีคือมันสามารถ heal ตัวเองได้ครับ self repair เนาะ นี่ครับ นี่คือข้อดีที่ผมไม่ได้อัพเลือดมาเพราะว่ามันสามารถรีเลือดตัวเองได้ โอเคเราก็กระโดดไปครับ ข้อเสียก็ เราจะไม่ เออเขาเรียกว่าเนาะเออบินไม่ได้ครับที่เราบินใส่เออไซบอร์กมันบินช้าเห็นไหมแล้วมันกิน mana ทุกๆห้าวิด้วยนะคนดู ผมบอกเป็นอะไรที่ ลำบากมาก บิวนี่แล้วแต่คนเลยนะ พวกชุดพวกของใส่นะครับ โอเคก็ทำการเปลี่ยนเซตนะ กดสวมใส่แล้วฮะเป็นปืนกลเนาะเมกาบาวเมกาบาวเป็นปืนที่ผมบอกว่า end game สุดแล้ว ใครมีนี่คือแบบ easy นะก็จะฟาร์มคาเคนฟาร์มอะไรได้หมดนะ เมกาบงเมกาบาวว่ามันครบเครื่องนะเมกาบาว แล้วก็เข้าไปใกล้ๆนะครับ หลังจากยิงเสร็จก็ ยิงปืนกลต่อเลยของไซบอร์กปืนกลจะได้ประมาณหนึ่งร้อยสองนัดนะ damage ก็จะแรงมากๆเลย คือมันจะไม่เสียเวลาถ้าใช้ปืนกลอย่างเดียว แต่ถามว่าเล่นปืนกลได้ไหมเล่นได้ครับ ยิงไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยยิงชิวๆเลย นะครับ โอเคแล้วก็ รอฮะใช้ปืนกลยิงยาวๆ คือ ช่วงนี้ก็ เล่นไปครับบอสมันมีสาม turn นะ เรียกว่า phase ที่สามเนาะมีสาม phase รอยิงตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวบอส phase สองละนี่ครับ phase สองละคำรามละ ตรงนี้ก็หลบไปฮะ เดี๋ยวรอบอสคำรามเสร็จเดี๋ยวเราค่อยใช้ไซบอร์กยิงเนาะ จะเป็น pattern ของมันนะครับ โอเคช่วงนี้ก็เตรียมรอเลยไปแล้ว ยิงแล้วครับยิงจนกว่ามันจะปล่อย skill แรกครับไอ้ skill ที่มันปล่อยเป็นหม่อมย้อยอะฮะ นี่ฮะลงพื้นปุ๊บโอเค ออกมาครับ ออกมาออกมาเลย ไม่ออกเดี๋ยวโดนมีโอกาสตายสูงนะคือมันก็ถามว่ามีโอกาสตายไหมก็มีนะแต่ โอกาสตายก็จะต่ำอะถ้าเราออกมาเร็วเนาะ เดี๋ยวรอมันปล่อยหม่อมย้อยช่วงนี้ก็ยิงไปครับ free free time เลย กระโดดครับเราบล็อกไม่ได้นะเล่นบิวนี้คือห้ามบล็อกนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอเข้าไปเข้าไปใกล้ก็ยิงฮะ ยิงจนถึง phase ที่สามนะมันครึ่งหลอดพอดี ก็ค่าหัวแนะนำให้เป็นสามแสนเนาะ หรือไม่ก็ถ้ามีค่าหัวเยอะก็สองล้านไปเลยนะ damage มันจะได้ไม่ขาดแบบผมเนาะเดี๋ยวรอครับช็อตนี้ก็รอกระโดด กระโดดไปธรรมดาเนาะอย่ากระโดดข้างหน้านะกระโดดขึ้นอย่างเดียวแล้วก็กระโดดเหมือนเดิมฮะ pattern การต่อสู้ โอเคแล้วก็ยิงฮะลงไปยิงเลย ประมาณนี้โซโล่คนเดียว ปึ๊บยิงต่อเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับการใช้ไซบอร์กเนาะเพราะว่า phase สามเนี่ยอันตรายโดนคุราสกิทีนี่โอกาสตายสูงมากเลยนะแนะนำให้กระโดดก่อนนะถ้ากระโดดพลาดนี่โอกาสตายแบบเยอะมากเลย จะทำให้เสียเวลาเยอะด้วย ก็แนะนำเล่นไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ รอถ้าอยากใช้ skill เรื่อยๆก็รอคุราสกิก่อนเนาะคุราสกิเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูครับ phase หน้ามาแล้วคุราสกิ นี่ครับยิงปุ๊บเดี๋ยวลงมาละคุราสกิ นี่ฮะเดี๋ยวมันจะชาร์จบอลนี่ฮะคุราสกิแล้วก็กระโดดเลยนะ นี่แล้วก็ช่วงนี้แหละครับ free time ละ ตอนมันยิงบอลนะมันจะมีช่วงที่แบบ delay หน่อยในช่วงนี้แหละครับที่มันยิงเสร็จปุ๊บเราก็สามารถยิงได้เลย อันนี้เดินออกเฉียงเนาะเพราะว่าเราเล่นไซบอร์กกด control มาครับไม่เป็นไร ยิงมาเพราะไซบอร์กมันเร็วนะ แต่ damage อาจจะไม่เวอร์เท่ากับเมกาบาวเพราะเมกาบาวมัน ดี พี เอส โหดมาก ผมให้เป็น item ที่ลูกรักผมเลย เมกาบาว กระโดดไปครับธรรมดา เอแล้วก็ยิงต่อครับ เล่นเรื่อยๆครับเล่นเรื่อยๆไม่ต้องรีบ อันนี้ก็คุ้มแล้วครับถือว่าเราทำเวลาได้ดีนะ เพราะปกติผมทำไปประมาณห้านาทีอะถ้าเล่นปืนอย่างเดียวห้านาทีนะ นี่ครับคุราสกิก็กระโดดครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามันยิงฮะ ไอช่วงมันยิงเสร็จเดี๋ยวใช้ไอ้นี่ฮะ โอเคกระโดดมายิง โอ้ไอไอคิก่อหมดด้วย ยังไม่ได้เปิดไฮคิก่อเลยโอเคบอสน่าจะตายละช็อตนี้ก็ยิงไปครับ ตายแล้ว ตึ๊ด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 ตุ้มเรียบร้อยฮะการโซโล่บอส แต่พี่ไม่ให้ของผมเลย โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการโซโล่บอสไม่ยากไม่ยาก เออสำหรับคนเล่นในมือถือแนะนำให้เล่นเป็นบิวปืนอย่างเดียวนะก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะก็ฟักทองอย่าลืมมาฟาร์มกันนะของก็ดีนะครับผมของไม่ว่าจะเป็นพวกชุดบอสตัวแรกหรือว่า ของในเอ่อบอสพัมกินนะฮะตัวที่สองก็อย่าลืมมาฟาร์มกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปึ๊บ